สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่ได้อัปเดตไปแล้วนะว่าเมืองพี่เนี่ยไวรัสมันมาแล้วค่ะ ก็อยู่บ้านวนไปค่ะ ก็เบื่อเบื่อเลยว่าจะมาชวนน้องๆทำไอ้นี่ ป๊อปคอร์นเนาะป๊อปคอร์นจากหม้อใบเดียวนะคะหม้อใบเดียวทำป๊อปคอร์นกันเถิดเนาะแก้เซ็ง ยังไงเราก็ต้องมีความสุขในชีวิตในการกินถูกไหมป๊อปคอร์นดูหนังลูกพี่ก็ต้องกินขนมถูกไหมไปเริ่มกันเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ที่ สอนทำในหม้อเนี่ยก็คือว่า มันง่ายแล้วมันก็อร่อยเนาะเราทำในหม้อได้แต่ว่าที่พี่สอนเนี่ยเป็นรส standard ธรรมดานะ เกลือรสเค็มอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากได้คาราเมลก็พอเสร็จแล้วเราก็บีบคาราเมลใส่ไปนะคะทำประชดมันซะเลยเพราะอยู่บ้านวนไปไปกันเลยค่ะ
เริ่มค่ะจากเอาหม้อใบใหญ่หน่อยนะคะ ใบกลางก็ได้มาตั้งไฟแล้วก็เปิดไฟแรง นะพอเปิดไฟแรงเสร็จเราก็เตรียมใส่น้ำมันพืชค่ะ พี่ใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะ เป็นน้ำมันพืชธรรมดา น้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันข้าวโพด อะไรก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้าวโพดแห้งนะ ไป 1 ถ้วยตวงหรือว่า 1 แก้วน้ำธรรมดา นะคะข้าวโพดเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะ แล้วพี่ก็ใส่เกลือไป 2 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มคน คนเนี่ยเราแค่อยากให้น้ำมันกับเกลือเนี่ยค่ะมันไปเคลือบผิวของไอตัวเมล็ดข้าวโพดนี่แหละ นะ คนสักพักให้เขาแบบได้เข้ากันอะประมาณนาทีนึงอะค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา นะ เราก็จะเริ่มปิดฝา แต่ไฟเนี่ยก็ยังเป็นไฟแรงอยู่นะ หรือว่าใครใช้ไฟกลางก็ได้ ส่วนตัวพี่ใช้ไฟกลาง นะคะ พอปิดฝาไปสักพักหนึ่ง พอฝามันเนี่ยเริ่มขึ้นฝ้าอย่างเงี้ย ฝ้าอย่างเงี้ย ก็เปิดมาอีกรอบ แล้วก็คนอีกรอบหนึ่ง นะคะ เพื่อที่ไอตัวตูดมันจะได้ไม่ไหม้ แล้วก็เราจะได้กลับพลิกกลับให้ตัวเม็ดมันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีความร้อนสม่ำเสมอ เนี่ยค่ะ รอไม่นานหรอก รอประมาณ 3 นาทีนะ แล้วเม็ดแรกมันก็จะแตกขึ้นมานะคะ เนี่ยเห็นแล้วเม็ดแรกมันแตกขึ้นมาเห็นมาที่พี่ชี้ให้ดูอะนะ เม็ดแรกมันแตกขึ้นมาแล้วเราก็ รอค่ะ เราจะจับเขย่าหน่อยก็ได้นะ เหมือนกับที่ร้านอะที่อีกตัว อีตัวป๊อปคอร์นน่ะ มันไอ้นี่ได้อะเขาเรียกว่าอะไรอะอีตัวทำป๊อปคอร์นที่มันสั่นได้อะ เนี่ยค่ะ แต่ไฟก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ เขาก็จะค่อยๆดีดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดีดขึ้นมาอย่างที่พี่โชว์ แต่ตอนเขาดีดนี่ห้ามเปิดฝานะ ไม่งั้นมันจะกระเด็นไปทั่วบ้าน
เนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มเขาเรียกพอเขาเริ่มที่นี่เขาเรียกว่าพอเขาเริ่มแตกออกมาเงี้ยแล้วก็เขย่านิดนึงเพื่อที่ให้ก้นๆนะมันจะได้แตกอย่างสม่ำเสมออันนี้พี่เปิดให้ดูหน่อยนึง มันหอมมาก ช่วงนี้ใครจะเติมเกลือไปหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ทำรสธรรมดาค่ะ อันนี้จะได้ถาดใหญ่ๆถาดหนึ่งสำหรับ ข้าวโพด1แก้วนะ ง่ายๆง่ายมากๆเลย ทำป๊อปคอร์นที่เมืองนอกเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ ที่ตุรกีก็ทำกันอย่างนี้นะ แต่ที่อื่นพี่ไม่รู้ เนี่ยค่ะ พอเสียงมันเริ่มหมดแล้ว เราก็เริ่มปิดแก๊สแล้วก็ยกลง เตรียมถาดหรือภาชนะมาเลยจ้า นี่พี่เทให้ดูความเยอะ แค่แก้วหนึ่งนะ กินได้ทั้งบ้านค่ะ เติมเกลือนิดนึง อร่อย ลูกพี่ชอบ ขาวอวบ ถ้าใครชอบรสหวานนะ ก็เอาคาราเมลราดไปได้เลยค่ะ ตอนนี้แล้วก็คลุกๆให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆสำหรับเมืองนอกนะ พี่เอามาแชร์กันเด้อ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ก็หาอะไรเขาเรียกกระป๋องไก่ทอดอะ มาใส่ หลอกลูกชาย ว่าแม่ซื้อมา นางดีใจ ดูหนังกันไป กินป๊อปคอร์นกันไป เนี่ยค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของการที่เราอยู่บ้านวนไปนะคะ อย่าได้แคร์ค่ะ อย่าได้แคร์ ของกินเรื่องใหญ่เนาะ มาค่ะ มาเชิญค่ะ มากินด้วยกัน ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งติดตามด้วยนะ คราวหน้าคลิป คราวหน้าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่พลาดกัน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ